ที่ขอบสนามแต่ว่าคุณไคน่ากลับมาที่กลางสนามอีกครั้งพยายามจะหาจังหวะปาดแต่ว่าคุณก้าวปาดไปอีก2ทีแล้วยังไงครับตอนนี้คุณก้าวครับคุณก้าวดึงไปอีกแล้วฮะสองทีไปที่ขอบสนามอีกแล้วครับคุณไคน่ากลับมาได้ไหมกลับมาได้ไหมกลับมาได้แล้วคุณไคน่าเรียบร้อยขอปาดไปหนึ่งทีแล้วไงหาจังหวะอยู่แต่ว่ายังปาดคืนไม่ได้และเรียบร้อยครับปาดไปชุดใหญ่ตอนนี้เลือดแดงกันแล้วต้องคู่แล้วเรียบร้อยครับปาดไปอีกทีหนึ่งตอนนี้กลายว่าคุณก้าวอาวุธหลุดไปแล้วมีอาวุธพยายามจะเข้ามา uppercut ไปด้วยมือเปล่าครับตอนนี้ปาระเบิดไปอีกทีแต่ยังไม่โดนแล้วเรียบร้อยฮะ uppercut ไปด้วยมือเปล่าเก็บคุณไคน่าไปได้ฮะโอ้9 ล้านนี่ยังเหนือกว่าคุณไคน่าอีกเลยฮะเนี่ย กลับมาที่จอตโตฮาโตริเอ้ยฮาโจกับฮอตจอตโตกับคุณฮาจิกาสึอีกครั้งนะครับคุณฮาจิตอนนี้ยังไงครับถือออกแล้วยังไงพยายามหาจังหวะเล่นแต่ว่าคุณจอตโตเรียบร้อยจะเข้าไป uppercut ยังไม่โดนตอนนี้คุณฮาจิเล่นยังไงดีเรียบร้อยก็จิ้มไป2ทีแล้วโดนต่อยไปอีก2ที3ที4ทีแล้วโดนจับทุ่มไปอีกที combo รัวๆฮะจับทุ่มไปที่ขอบสนามแล้วยังไง แต่ว่าคุณฮาจิเรียบร้อยครับปิดเกมไปเลยไหมฮะยังไงฮะทั้งคู่ตกไปตายเฉยเลย โอ้อะไรกันครับเนี่ย combo สวยมากครับคุณจอตโตแต่ว่าพลาดจังหวะสุดท้ายแล้วตกไปตายนะฮะมันใหม่เรียบร้อยยังไงเรียบร้อยขอจิ้มไป2ทีแล้วตอนนี้ปาอาวุธไป1ทีคุณแมปป้าขอปาอีก1ทีแล้วยังไงเกี่ยวไป1ทีเอาละฮะยังไงฮะเรียบร้อยฮะพุ่งไป1ทีแล้วตอนนี้ปาอาวุธทิ้งไปครับคุณแมปป้าเอายังไงเรียบร้อยครับโดน signature ไป1ทีกระเด็นไปที่ขอบสนามแต่ว่าคุณแมปป้ายังกลับมาได้แล้วคุณมาโบโลยังหาจังหวะที่เล่นอยู่ตอนนี้ทิ่มไป1ทีแต่ว่าตอนนี้คุณแมปป้าเลือดแดงมากแล้วเรียบร้อยจิ้มไป1ทีแล้วยังไงครับเมื่อกี้โอ้เรียบร้อยฮะยังไงโดนปิดเกมไปเลยไหมฮะยังนะฮะตอนนี้แต่กลับขึ้นมาได้ไหมคุณแมปป้าโอ้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วปาอาวุธทิ้งไปแล้วโดนเสยขึ้นมาครับคุณมาโบโลแล้วตอนนี้พยายามเข้ามาปิดเกมและ signature ไปไม่รอดนะ ตอนนี้ uppercut ไปได้หนึ่งทีแล้วตอนนี้บอกเลยว่าคุณข้าวเลือดส้มแล้ว แต่คุณเจ้าโตยังไงฮะโดนกระทืบอีกแล้วแล้วโดนปาดไปอีกทีแล้วโดนดึงลงไปขอบสนามเลยกลับขึ้นมาได้ไหมฮะกลับมาได้ฮะโน่นึกว่าจะไม่รอดแล้วขอต่อยไป2ทีแล้วยังไงต่อพยายามจะเข้าไป combo แล้วเรียบร้อยฮะ signature ไปโดนไปหนึ่งทีแต่ว่ายังปิดเกมไม่ได้แล้วคุณเจ้าโตปาอาวุธทิ้งไปแต่ว่าโดนคุณข้าวปาดไปที่ขอบสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้ยังไงดีกลับขึ้นไปได้ไหมกลับไปได้ฮะแต่ว่าโดนปาดอีกแล้วฮะบอกเลยว่าตอนนี้เลือดแดงแล้วทั้งคู่กลับมาได้ไหมกลับมาได้ครับแล้วโดนปาอาวุธใส่ไปอีกทีแล้วพยายามจะซ้ายเข้าไปแล้วตอนนี้ถือขวานแล้วและเยี่ยมร้อยครับไม่ใช่ขวานสิบอกว่าถือค้อนนะตอนนี้ทั้งคู่ถือค้อนทั้งคู่แต่ว่าโดนคุณข้าวเก็บไปอีกแล้วนะฮะ <laughs> เอาละฮะไม่เป็นไรฮะกลับมาที่คู่นี้ยังไงฮะเอากลับมาที่เกมก่อนฮะคุณโจบอยเรียบร้อยฮะโดนปาดไปก่อน2ทีแล้วคุณมิตรหาจังหวะเล่นแล้วเรียบร้อยครับฟันไปอีก2ทีหาจังหวะไม่ได้เลยโดน signature ไปกระเด็นไปขอบสนามแล้วตอนนี้กลายว่าเลือดเริ่มจะส้มแล้วลงมาไม่ได้เลยเอาละฮะรอดักขอบสนามเลยเอ้ยไม่ใช่ดิรอดักตรงอาวุธเลยแล้วปาดไป2ทีแล้วเอาครับโจบอยกลับมาได้ไหมกลับมาได้ครับพยายามจะเก็บวุธตอนนี้เก็บวุธแล้วขอ uppercut แล้วจับทุ่มไป1ทีเอาละกด signature ไปอีกทียังไม่โดนแล้วโดนคุณมิตรปาดมาขอบสนามปาอาวุธทิ้งไป ตอนนี้มือเปล่าแล้วเอายังไงเรียบร้อยฮะไม่รอดนะครับคุณโจบอยเบียร์คุณเบียร์กระโดดไปกระโดดมาเรียบร้อยปาอาวุธทิ้งไปแล้วยังไงต่อตอนนี้พยายามหาจังหวะเล่นกดเรียกคุยมาโจรชนไปหนึ่งทีแล้วตอนนี้กลายว่าคุณฮาจิถือขวานแล้วรอดักอยู่อีกแล้วแล้วยังไงกลับมาได้ไหมปาอาวุธทิ้งไปบอกคุณเบียร์บอกไม่เอานะกาตาเล่นไม่ถนัดฮะตอนนี้กลับมาถือดาบแล้วยังไงต่อ อยู่กลางสนามกด signature ไปทียังไม่โดนแล้วคุณฮาจิพยายามจะเข้าไปทุบอย่างเดียวเลยครับปาดรัวๆเลยกลายว่าตอนนี้เลือดแดงแล้วทั้งคู่แต่บอกเลยยังเก็บคุณฮาจิไม่ได้ง่ายๆนะและเรียบร้อยฮะโดนปาดไปที่ขอบสนามแล้วยังไงโอ้โหสวยงามฮะเมื่อกี้กด signature ไปที่ขอบสนามคุณเบียร์เก็บคุณฮาจิไปได้ฮะโอ้แล้วฮะคุณเบียร์หมดสิทธิ์เล่นในรอบนี้แล้วฮะกลับมาที่คุณสแม็กเกตอีกครั้งนะ แล้วยังไงดีครับคุณสแม็กตอนนี้หาจังหวะเล่นเรียบร้อยฮะเดี๋ยวระเบิดของตัวเองไปเฉยเลยแล้วยังไงกด signature ไปอีกทีตอนนี้จับกรงเล็บอยู่เอาละฮะคุณสโนสวนได้ signature ไปอีกทีแล้วตอนนี้คุณสแม็กก็ปาดไปคนละทีพุ่งไป combo ฮะยังไม่ได้ฮะได้แค่2ฮิตแล้วจิ้มลงไป2ทีแล้วยังไงต่อตอนนี้มาอยู่ที่ขอบสนามอีกครั้งแล้วคุณสโนกด signature ไปไม่โดนนะโอเคต่างคนต่างแลกกันไปแล้วปาวุธไปโดนกันคนละทีด้วยตอนนี้คุณสแม็กขอเปลี่ยนเป็นดาบแทนฮะเรียบร้อยปาดไปหนึ่งทีแล้วกด signature ไปไม่รอดนะตอนนี้เรียบร้อยฮะขอปาดไปหนึ่งทีแล้วชุดใหญ่เลยฮะยังไงกลายว่าเลือดจะเหลืองแล้วเรียบร้อยกด signature โดนไปหนึ่งทีแล้วปาดมาที่ขอบสนามฮูกลับปิดเกมเลยคุณลีโอจิ้มลงไปแล้วยังไงปาดคนละทีครับรอบนี้คุณฮาจิต้องเอาจริงแล้วนะคุณฮาจิหายังไงหาจังหวะปาดขึ้นไปกลางอากาศ3ทีเลยตอนนี้กลายว่าคุณลีโอเลือดจะส้มแล้วยังไงฮะหาจังหวะเรียบร้อยกด signature ไปหนึ่งทีตอนนี้ไม่โดนแล้วโดนปาดออกไปอาวุธหลุดเลยฮะแล้วไงกลับมาได้ไหมคุณลีโอกลับมาได้ไหมกลับมาได้แล้วคุณฮาจิกลับปิดเกมเลยแล้วยังไงกระโดดทีไปหนึ่งทียังไม่โดนนะคุณลีโอเรียบร้อยกระโดดทีคุณฮาจิไปหนึ่งทีแล้วชะงันนะโอ้อะไรครับเนี่ยคุณฮาจิเสียเลือดนิดเดียวแล้วหล่นลงไปเฉยเลยฮะเอาส้มแล้วนะคุณเซนซี่เรียบร้อยพุ่งใส่ไปหนึ่งทีเอายังไงดีครับตอนนี้คุณมิตรกลับมาได้ไหมกลับมาได้ไหมยังไงฮะกลับมาได้ฮะแล้วจิ้มคุณเซนซี่ไปหนึ่งทีแล้วคุณเซนซี่หลบได้แล้วกด signature ไปโดนด้วยฮะเอาละฮะตอนนี้คุณเซนซี่ใกล้จะส้มแล้วแต่ว่าคุณมิตรก็ตอนนี้บอกเลยว่าแดงนะฮะโดนปาดไปหนึ่งทีตอนนี้ปาอาวุธใส่หนึ่งทีแล้วยังไงคุณเซนซี่จิ้มไปหนึ่งทีอาวุธหลุดไปอีกแล้วฮะคุณมิตรแล้วยังไงรอดักขอบสนามเลยคุณเซนซี่แต่ว่าเมื่อกี้ signature ไปยังไม่โดนนะฮะคุณมิตรขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ฮะตอนนี้แล้วจับดาบสั้นแล้วยังไงแล้ว GG ไปเลยฮะไม่รอดนะฮะแล้วตอนนี้คุณเซนซี่ไม่มีอาวุธแล้วฮะแล้วคุณ CGB ถือดาบอยู่เรียบร้อยปาดไปหนึ่งทีแล้วปาอาวุธทิ้งไปตอนนี้พยายามจะเปลี่ยนเป็นเคียวแล้วตอนนี้ว่าคุณเซนซี่ปามูแมลงโดนด้วยฮะแต่แล้วยังไงต่อกลายว่าคุณ CGB ปาอาวุธทิ้งไปอีกแล้วนะฮะตอนนี้บอกเลยไม่ให้คุณเซนซี่เก็บอาวุธแล้วคุณเซนซี่จะเข้าไปเก็บอาวุธได้ไหมยังเก็บไม่ได้โดนคุณ CGB ปาดไปหนึ่งทีแล้วปาอาวุธขึ้นไปดักโอ้โหโหดมากฮะตอนนี้บอกเลยว่าคุณ CGB ไม่ให้เก็บอาวุธเลยฮะแล้วตอนนี้คุณเซนซี่เก็บคุยเรียกอาวุธมาแล้วยังไงต่อตอนนี้กลายว่าถือขวานแล้วพยายามจะเข้าไปปาดเลยไหมยังปาดไม่โดนแล้วโดนคุณ CGB ปาดแล้วปิดเกมไปเฉยเลยฮะต้องรีบมากครับคุณ CGB ยังพยายามจะหาจังหวะดึงคุณ JPR แต่ยังไม่ได้ฮะแล้วโดนคุณ GPR เตะออกมาที่ขอบสนามได้ยังไงตอนนี้กลับขึ้นมาไหมกลับมาได้ฮะโดนถีบออกไปอีกครั้งหนึ่งเอาละฮะ CGB บอกเลยว่าตอนนี้คุณ JPR เล่นแบบไอ้นี่มากเลยฮะเล่นแบบหยามกันสุดๆเลยฮะยืนนิ่งๆไม่ลงไปซ้ำรอดักขอบสนามโอ้นี่มันสุดยอดจริงๆฮะนี่มันการมองจากมุมบนนะและเรียบร้อยฮะซีเจอร์ตบไปอีกทีแล้วกลับมาได้ไหมฮะแล้วกลับปิดเกมด้วยระเบิดเลยฮะโอ้นี่มันความห่างชั้นกันจริงๆฮะดูจากการเล่นแล้วหยามกันสุดๆเลยฮะคุณ JPR 3นะฮะเอาซะแบบไม่มีใครพูดถึงคุณเอดาเลยฮะตอนนี้ <laughs> เอาแล้วรอบนี้ยังไงฮะแต่ก็โดน combo รัวๆเลยฮะเซนซี่ของเราเอาอะไรไงดีคุณเอดาตอนนี้แป๊บเดียวเลือดจะแดงแล้วเรียบร้อยกด signature อีกทียังไม่โดนแล้วพยายาม uppercut ไปหนึ่งทีเอายังไงดีตอนทุบไปอีกหนึ่งทีฮะตอนนี้คุณเซนซี่บอกเลยว่าตอนนี้คุณเซนซี่เลือดยังเหลือเยอะกว่านะฮะแล้วคุณเออาปาวุธทิ้งไปแล้วไงเปลี่ยนมาเป็นเคียวแทนจะดึงคุณเซนซี่ลงมาได้ไหมยัง dodge ได้อยู่แต่ว่าโดน damage ไปรัวๆเลยฮะแล้วปาเคียวทิ้งไปตอนนี้ยังไงจะโดดเข้าไปต่อยดีไหมยังไม่ได้ฮะโอเคต่อยไม่โดนฮะและเรียบร้อยฮะโดนคุณเซนซี่ signature ไปไม่รอดฮะเอาละฮะพยายามหาจังหวะเล่นแล้วยังไงเรียบร้อยคุณแบ็คตอนนี้กด signature ไปทียังไม่โดนฮะคุณราชากระโดดไปกระโดดมาได้ไหมแล้วโดนชุดใหญ่ไปนะฮะโอ้เอาแล้วยังกลับมาได้ไหมฮะตอนนี้เลือดบอกเลยว่าเลือดส้มมากแล้วยังไงปาลูกตุ้มไปหนึ่งทีเอาละฮะเรียบร้อย2ที เอาแล้วยังไงต่อตอนนี้กด signature ไปหนึ่งทียังไม่โดนนะเอาแล้วการจะปิดเกมแล้วคุณราชาจับอาวุธได้ก่อนแล้วตอนนี้พยายามจะเข้าไป uppercut ยังไม่โดนนะและเรียบร้อยโดนทุบไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยโดนพุ่งไปกลับมาได้ไหมฮะกลับมาได้ฮะคุณราชาแต่ว่าคุณแบ็ครออยู่แล้วยังไงกด signature ไปไม่โดนนะโดนไปหนึ่งทีตอนนี้เลือดแดงมากแล้วเรียบร้อยฮะGG ฮะกลายว่าคุณแม็กถือ cannon แล้วจะได้ทำ damage ไหมเรียบร้อยยังไงแล้วโดน combo ไปอีกชุดหนึ่งตอนนี้บอกเลยปาระเบิดไปอีกทีหนึ่งก็ให้โดนนะเกือบไปแล้วนะตอนนี้คุณต๊อกกลับมาถิบธนูอีกครั้งหนึ่งแล้วยังไงคุณแบ็กตอนนี้พยายามหาจังหวะปาอาวุธใส่แต่ปาไม่โดนแล้วเรียบร้อยโดนยิงไปหนึ่งทีตอนนี้บอกเลยว่าเลือดแดงมากแล้วแล้วยังไงปิดเกมเลยไหมยังไงฮะคุณแบ็กยังลงไม่ได้อยู่ตอนนี้เหยียบหอกแล้วเรียบร้อยโดนยิงไปอีก3ทีฮะโอ้ยแล้วยังไงฮะยังกลับมาได้ปาดคุณอาโทกิไปได้อีกหนึ่งทีเรียกโทกิแล้วกันมันรู้สึกชินๆไงไม่รู้เรียบร้อยฮะแล้วโดนยิงไปหนึ่งนัดยังอยู่นะฮะแล้วยังไงรอบนี้ไม่รอดแน่นอนนะไอ้คุณลีโอเรียบร้อยขอตบไป2ที3ที4ทีแล้วยังไงฮะโอ้ปิดเกมไปเลยไหมฮะคุณลีโอยังไม่ได้ฮะตอนนี้เลือดส้มมาพอกันเอาละพุ่งไปอีกทีหนึ่งแล้วเรียบร้อยยิงไปหนึ่งนัดแล้วยังไงคุณมิสกิโดนอีก2ทีโอ้เอาไปครับแป๊บเดียวเรียบร้อยครับโดน signature ไปหนึ่งทีมิสกิเลือดแดงมากนะคุณลีโอปรับตัวไวมากครับสงสัยเล่นมานานน่าจะเล่นมานานแล้วแล้วยังไงใครจะโดนระเบิดก้อนนี้ไปฮะปาเองโดนเองหรือเปล่าครับคุณลีโอยังไงฮะพยายามจะหาจังหวะเข้าไปเก็บวุธแต่ว่าโดนคุณมิสกิดักรออยู่เอาไงดีเรียบร้อยขอกระเตะไปหนึ่งทีแล้วยังไง uppercut ไปตอนนี้คุณมิสกิอาวุธหลุดแล้วเรียบร้อยฮะโดน signature ไปไม่รอดนะเจอไปอีกทียังไม่โดนฮะแล้วยังไงคุณก้าวกลับมาได้ฮะตอนนี้หาจังหวะเล่นกด signature ไปอีกทียังไงรอดักอยู่แล้วยังไงคุณ JPR เรียบร้อยโดน signature ไปอีกทีปาอาวุธทิ้งไปครับคุณก้าวตอนนี้หาจังหวะเล่นใหม่แล้วยังไงต่อเอาแล้วตอนนี้ไม่มีอาวุธแล้วพยายามกด signature ไปด้วยเท้าเปล่าเรียบร้อยครับคุณ JPR บอกมาเตะเท้าเปล่าอะไรตรงนี้ครับไม่ยอมไม่รอแน่นอนนะโดนยิงออกไปแล้วยังไงต่อตอนนี้คุณก้าวเรียบร้อยกลับมาถือ hammer อีกครั้งหนึ่งพยายามจะเข้าไปปิดเกมกด signature ขึ้นมาไม่โดนนะหาจังหวะเล่นใหม่เรียบร้อยเกี่ยวขึ้นไปกลางอากาศแล้วยังไงดีเอาละฮะตอนนี้กลายว่าเลือดแดงแล้วครับคุณก้าวแต่ว่าคุณ JPR ก็แดงแล้วเหมือนกันแล้วเรียบร้อยฮะ กลายว่าแป๊บเดียวคุณแบ็คเลือดจะเหลืองแล้วปาระเบิดลงมาแล้วยังไงปาอาวุธทิ้งไปคุณสแม็กเรียบร้อยกด signature ไปอีกทีครับคุณแบ็คแล้วยังไงไม่โดนฮะ โอเค signature โดนแล้วยังไงรอดักขอบสนามเลยโอ้เอาละขึ้นมาได้ไหมขึ้นมาได้ฮะพยายามจะหาจังหวะยิงโอ้บอกเลยเนี่ยครับนี่นะที่ใครถามว่าเล่นสแปมเล่นยังไงเล่นอย่างนี้ฮะ <laughs> โอ้เอาละฮะยังไงต่อตอนนี้เอาละกลับมาแล้วตอนนี้คุณสแม็กบอกตั้งหลักได้แล้วขอปาดลงไปอีกทีเนื้อปาอาวุธลงไปเอายังไงดีแล้วคุณแบ็ค หล่นไปเฉยเลยฮะคุณแบ็คไม่รอดนะปาดลงไปไม่รอดเลยฮะโอ้ เอาละคู่นี้ยังไงฮะ SR จับ JPR นะโอ้มีแต่ RR เหมือนกันฮะ โอ้ แล้วคู่นี้ยังไง SR กับ JPR เรียบร้อยกด signature ไปหนึ่งทีแล้วยังไงต่อยังหลบได้อยู่ครับตอนนี้คุณ JPR พยายามเข้าไปต่อยเรียบร้อย SR ขอปาไปหนึ่งทีแล้วตอนนี้เรียบร้อยครับโดนจับทุ่มไปหนึ่งทีไปที่ขอบสนามอีกครั้งหนึ่งและเรียบร้อยครับโดน signature ไปไม่รอดนะคุณ SR โอ้เอาละฮะไม่รอดสังงั้นฮะต่อเลยฮะเอาถ้าพยายามจะเข้าไปพุ่งแล้วกระโดดไปกระโดดมาเรียบร้อยยังปาดไม่โดนแล้วยังไงโอ้คู่นี้บอกเลยว่าเล่นกันนานแล้วจิ้มไปอีก2ทีครับคุณเซนซี่เรียบร้อยขอปาดขึ้นไป2ทีกลายว่าตอนนี้คุณฮาจิเริ่มจะส้มแล้วเรียบร้อยขอปาดไป1ทีเอายังไงดีตอนนี้เรียบร้อยฮะโอ้คุณฮาจิจิ้มไปอีก2ทีแล้วยังไงยังไม่มีใครกด signature เรียบร้อยคุณเซนซี่บอกจะไม่ทนนะปาขวานทิ้งไปเลยแล้วยังไงต่อตอนนี้เปลี่ยนเป็น cannon แล้วแต่คุณฮาจิรอดักอยู่ขอบสนามแล้วยังไงฮะจะได้กลับมาไหมโอเคขอปาดขึ้นไปกลางสนามอีกทีนึงแล้วเรียบร้อยฮะโอ้คุณเซนซี่ คุณเซนซี่นะบอกเลยไม่เอาแล้วรำคาญนะขอ signature ปิดไปเฉยเลยฮะเจอเป็นทีกาอากาศไม่โดนนะตอนนี้กลับมาที่กรอบสนามแล้วเรียบร้อยโดนคุณโทกิเตะไปหนึ่งทีแล้วยังไงกลับมาได้ไหมกลับมาได้ด้วยฮะแล้วเรียบร้อยโดนเตะไปหนึ่งทีคุณลีโอกลับมาได้ไหมโอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้วรอดนะแต่คุณโทกิกะซ้ำเลยเมื่อกี้แต่ยังไงไม่โดนนะแล้วคุณลีโอขอปาดลงไปอีกทีหนึ่งเอาละคู่นี้บอกเลยเล่นกันกลางสนามนะยังไงเล่นกันขอบสนามโคตรมันนะกลับมาที่กลางสนามแล้วย้ายฝั่งสนามฮะขอฝั่งซ้ายบ้างฮะเมื่อกี้อยู่ฝั่งขวาแล้วเบื่อแล้วยังไงฮะคู่นี้เรียบร้อยขอถีบไปหนึ่งทีแล้วยังไงคุณลีโอกลับมาได้ไหมกลับมาได้แล้วไม่รอดฮะโดนคุณต๊อกรออยู่แล้วฮะคุณโทกิรออยู่แล้วเมื่อกี้ปาลูกตุ้มไปหนึ่งทีเรียบร้อยโดน uppercut ไปกลายว่าตอนนี้เลือดแดงแล้วทั้งคู่แล้วยังไงต่อคุณเซนซี่ยังดึงไม่ได้ฮะโอ้เรียบร้อยโดนต่อยไปหมัดหนึ่งแล้วยังไงปาวุธใส่ไปทียังไม่โดนแล้วคุณเซนซี่ตอนนี้ไม่มีอาวุธพยายามจะหาจังหวะเล่นถือลูกตุ้มอยู่แล้วยังปาไม่โดนตอนนี้จับ cannon แล้วยังไงจะ combo ปิดเกมไปเลยไหมยังฮะแล้วคุณเอ็กเซียปาดออกไปขอบสนามแล้วปาอาวุธทิ้งไปยังไม่โดนฮะแล้วรอดักขอบสนามยังไงยังไม่โดนฮะกระทืบไปก็ยังไม่โดนแล้วคุณเซนซี่รอดักอยู่เล่นไงกระทืบก็ยังไม่โดนฮะแล้วคุณเอ็กเซียกลับมาไม่ได้แล้วโอ้โห เอ็กเซียสู้ๆนะฮะคุณ14 <laughs> ไม่รอดนะสุดท้ายไม่รอดนะมีเล่นไงบอกเลยฮะที่นี่พร้อมรับน้องฮะไม่ต้องกลัวฮะมือใหม่ก็เข้ามาได้ฮะคุณ JR เชียร์คุณเซนนะฮะเซนซี่ <laughs> ยังไม่เจอคุณเซนเซอร์นะฮะวันนี้คุณเซนเซอร์ยังไม่มานะอาจจะมาดึกนะฮะแล้วยังไงต่อตอนนี้คุณ JBR หาจังหวะเล่นอยู่ตอนนี้คุณโฟเลือดแดงมากแล้วกด signature โดนไปหนึ่งทีแล้วเข้าไปเตะ2ทีแล้วยังไงตอนนี้กลายว่าคุณ JBR กด signature ไปหนึ่งทีแต่ว่าคุณโฟยังสวนได้อยู่ฮะโอ้เอาละยังมีโอกาสลุ้นนะตอนนี้คุณ JBR ใกล้จะส้มแล้วยังไงเอาละตอน uppercut ไปหนึ่งทียังไม่โดนครับคุณ JBR ตอนนี้เรียบร้อยโดนเตะไป2ทีแล้วเรียบร้อย uppercut ไปแล้วปิดเกมไปเลยฮะอยู่ฮะตอนนี้คุณแบ็กกด signature ไปอีกทีแล้วปาหอกทิ้งไปยังไงฮะตอนนี้พยายามหาจังหวะเล่นตอนนี้จับระเบิดแล้วยังไงปาโดนไหมปาไม่โดนนะแล้วคุณฟุตก็ยังหาจังหวะเล่นไม่ได้กด signature ไปอีกทียังไม่โดนฮะเอาแล้วยังไงคุณแบ็กจะเข้าไปเตะยังเตะไม่โดนจะเข้าไปเก็บวุธได้ไหมเก็บวุธได้ตอนนี้จับ cannon อยู่แต่ว่าโดนคุณฟุตปาดไป2ทีมาอยู่ที่ขอบสนามกด signature ไปหนึ่งทีครับคุณแบ็กแต่ยังไม่โดนนะ โหลดแป๊บได้เลยฮะโหลดแป๊บได้เลย เอาละฮะคู่นี้ยังไงฮะหาจังหวะเล่นอยู่แบบว่าแดงแล้วแต่ไม่รอดนะโอ้แดงขนาดนั้นแล้วโดนคุณแบ็กเก็บไปฮะ โยนอาวุธทิ้งไปแล้วตอนนี้จับมาเป็น cannon แล้วเรียบร้อยครับโดนคุณมาอูเรียบร้อยครับตอนเมื่อกี้มาอูปาดไปหนึ่งทีแล้วยังไงกระเด็นไปที่ขอบสนามแต่คุณลีโอยังกลับมาได้ฮะพยายามจะหาจังหวะเล่นใหม่แล้วยังไงปาดไปหนึ่งทีทุบไปหนึ่งทีแล้วยังเรียบร้อยโดนยิงไปอีก2นัดกระเด็นไปที่ขอบสนามแล้วแต่ว่าคุณมาอูยังหาจังหวะกลับมาได้ไหมยังไม่ได้ฮะเรียบร้อยปาดไปหนึ่งทีไปที่ขอบสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณลีโอกด signature ไปแล้วคุณมาอูกะ signature ปิดเกมเมื่อกี้แต่ไม่โดนฮะแล้วโดนคุณลีโอยิงไปสองนัดแล้ว uppercut ไปหนึ่งทีฮะคุณมาอูแต่ก็ยังปิดคุณลีโอไม่ได้ฮะแล้วรออยู่แล้วแล้วปาดไปหนึ่งทียังไม่โดนแล้วยังไงคุณลีโอปาระเบิดไปไม่โดนแล้ว uppercut ไปด้วยมือเปล่าตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นหอกแล้วยังไงกด signature ไปอีกทีตอนนี้พยายามหาจังหวะยังไงครับเรียบร้อยคุณเอ็กเซียกลับมาได้แล้วปาดไปอีกทีแล้วคุณลีโอยังไงฮะรอดักขอบสนามอีกแล้วครับแต่ว่าคุณเอ็กเซียกด signature ไปโดนแล้วยังไงปาอาวุธลงมาอีกทีหนึ่งตอนนี้พยายามจะหาจังหวะปิดเกมให้ได้ฮะตอนนี้แดงกันแล้วต้องพูดแล้ว signature ส่งกันไปคนละที2ทีแล้วยังไงตอนนี้ปาลูกตุ้มไปอีกทีไม่โดนแต่ว่าโดนหอกที่ปาขึ้นไปเมื่อกี้แล้วยังไงตอนนี้คุณเอ็กเซียไม่มีอาวุธแล้วพยายามจะหาจังหวะปิดเกมกระโดดเตะไปหนึ่งทีแล้วยังไงกลับมาได้อยู่แล้วยังไงคุณเอ็กเซียตอนนี้ขอเปลี่ยนเป็นRocket Lance แทนแล้วปิดเกมไปทั้งนี้เลยฮะไม่รอดฮะแบบผมว่าท่า signature ของมันอะจับทางยากนะผมบอกเลยไอ้ท่าพุ่งไปพุ่งมาพุ่งไปพุ่งมาของเทียผมตอนผมเจอผมก็สู้ยากนะ extreme ไปเลยครับพี่ชายอ๋อได้เลยครับ เอาละฮะรอบนี้ยังไงครับคุณทุมยังอยู่นะฮะแล้วกด signature ไปอีกทีแล้วคุณเน็กยังไงกลับมาได้ไหมเรียบร้อยโดนกระโดดถีบไหมยังคือมายังกลับมาได้อยู่แล้วยังไงฮะกด signature ไปอีกทีแล้วกลับมาได้ไหมยังกลับมาได้อยู่ฮะโอ้เอาละคู่นี้ยังไงเขาขอปาเป็นทีแล้วคุณเน็กกลับมาได้ไหมปาวุธไปไม่รอดแน่นอนนะท่านี้แล้วยังไงตอนนี้แมปป้ากลับมาอีกครั้งฮะแมปป้าพยายามหาจังหวะเล่นแต่โดนคุณตุ๊ซี่ combo รัวๆเลยยังไงกับ Battle Boots ของเขาเตะรัวๆเลยแต่แมปป้าของเราพยายามจะหาจังหวะเล่นครับเอาละผมเอารหัสในคอมมาเล่นด้วยได้ไหมครับได้หมดเลยได้หมดแล้วได้หมดเลยคุณลีโอจะมายังไงก็ได้เรียบร้อยฮะตุ๊ซี่ของเรายังไงฮะปาอาวุธพิงไปบอกเลยตุ๊ซี่ของเราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันยังไงฮะหาจังหวะเล่นอยู่แล้วยังไงเรียบร้อยโดนแมปป้าจิ้มไปหนึ่งทีและโดน signature ไปอีกทีเอาละฮะยังไงฮะกลับมาได้ไหมกลับมาได้อยู่ไหมกลับมาไม่ได้ครับตุ๊ซี่ของเราโอ้โดนคุณแมปป้าเก็บไปฮะก็ขอบสนามอีกครั้งหนึ่งคุณเซนซี่เรียบร้อยคุณเมสกิขอจิ้มไปหนึ่งทีเอาละคู่นี้บอกเลยว่าเลือดเหลืองมาพอกันแล้วยังไงคุณเซนซี่พยายามเข้าไปปาดแต่ยังปาดไม่โดนมิสกิรอดักอยู่ขอบสนามแล้วกด signature ไปอีกทียังไม่โดนนะฮะตอนนี้คุณเซนซี่ยังไงฮะหาจังหวะเล่นอยู่ครับพยายามจะจิ้มลงไปยังจิ้มไม่โดนจิ้มไปหนึ่งทีเอาโอเคตอนนี้กลายเป็นว่าคุณเซนซี่ใกล้จะส้มแล้วโอ้รอบนี้ยังไงฮะโดน signature ไปด้วยครับตอนนี้คุณมิสกิพยายามจะ combo โหดหลายมาตอนนี้บอกเลยยังไงฮะตอนนี้ทีมสีแดงเหลือแค่2คนแล้วตอนนี้คุณเซนซี่เลือดจะส้มแล้วเอาละโอ้สวยงามครับคุณเมสกิโอ้อยู่ดีก็มาโชว์ฝีมือตอนสุดท้ายซะงั้นฮะยังไงฮะปาดขึ้นมาอีกหนึ่งทีเรียบร้อยกด signature ไปทียังไม่โดนฮะคุณจีเจมยังหาจังหวะเล่นอยู่ตอนนี้ใครจะได้เกี่ยวกันก่อนเรียบร้อยใครจะได้เกี่ยวตอนนี้บอกเลยว่าเลือดแดงกันแล้วทั้งคู่พยายามจะจิ้มแต่เรียบร้อยคุณจีเจมเปิดได้ก่อนแล้วยังไง signature ปิดเกมเลยไหมยังไม่ได้ฮะเรียบร้อยขอดึงคุณแม่ป้าไปที่ขอบสนามอีกครั้งแล้วยังไงคุณแม่ป้าขอปาอาวุธขึ้นมาแล้วตอนนี้อาวุธหลุดไปแล้วตอนนี้ไม่มีหาจังหวะเล่นเรียบร้อยครับอัปเปอร์คัตไปหนึ่งทีตอนนี้เรียบร้อยปาระเบิดไปอีกทียังไม่ได้ครับตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Rocket Lance แล้วยังไงพยายามหาจังหวะจิ้มและเรียบร้อยครับปาอาวุธขึ้นไปแล้วโดนคุณจีเจมด้วยตอนนี้รอดักอยู่ขอบสนามแล้วคุณจีเจมกลับขึ้นมาได้ไหมกลับมาได้แล้วคุณแม่ป้ากด signature ไปอีกทีไม่รอดนะฮะรอดักอยู่แล้วนะเก็บอาวุธเก็บได้ไหมเก็บเป็น Battle Boots ฮะตอนนี้พยายามหาจังหวะเล่นคุณจุยดุยขอจิ้มไป2ทีแล้วยังไงกระโดดเตะไปหนึ่งทีแล้วยังไงคุณจุยดุยขอจิ้มไปอีกทีแล้วกด signature ไปอีกทีแล้วพุ่งขึ้นไปยังไงฮะไม่โดนปาอาวุธใส่อีกทีแล้วคุณทุมบอกขอสวนมาอีก2-3ฮิตยังไงฮะตอนนี้หาจังหวะเล่นอยู่คุณจุยดุยขอจิ้มมาที่ขอบสนามอีกครั้งหนึ่งแล้วพยายามจะปิดเกมเลยไหมคุณทุมกลับมาได้ครับตอนนี้คุณจุยดุยเรียบร้อยครับโดน signature ของคุณทุมไปแล้วยังไงฮะปาอาวุธทิ้งไปเลยฮะตอนนี้กลายว่าคุณทุมบอกขอเปลี่ยนมาเป็น Rocket Lance บ้างกด signature ไปอีกทียังไม่โดนฮะแล้วตอนนี้คุณจุยดุยขอจิ้มไป2ทีแล้วยังไงพุ่งไปชนเลยฮะแล้วปิดเกมไปทั้งนี้เลยฮะเอาละฮะยังไงฮะจุยดุยจะไม่ให้คนอื่นเล่นเลยเหรอครับตอนนี้ไปคนละฮิต2ฮิตตอนนี้เอาแล้วตอนนี้ไงพุ่งกันไปพุ่งกันมาดอกกันไปดอกกันมากระเด็นไปที่ขอบสนามอีกแล้วกด signature ไปอีกทีตอนนี้คุณนายยังไม่โดนแล้วคุณแม่ป้ากลับมาที่กลางสนามอีกครั้งหนึ่งตอนนี้จิ้มไปอีก2ทีเอาละฮะตอนนี้คุณนายหาจังหวะเล่นยังไงดีตอนนี้ปาอาวุธทิ้งไปแต่ว่ากลับมาเก็บได้อีกครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้กลายว่าคุณนายปาดคุณแม่ป้าไปที่ขอบสนามแล้วกด signature ไปทียังไม่โดนแล้วคุณแม่ป้าโยนอาวุธขึ้นมาหนึ่งทีแล้วยังไงพยายามจะเข้าไปจิ้มยังจิ้มไม่โดนแล้วคุณนายเอาละครับยังไงจิ้มไปหนึ่งทีแล้วคุณนายยังกลับมาได้ไหมกลับมาได้ฮะแล้วคุณแม่ป้ายังไงฮะตอนนี้คุณแม่ป้าโดนตีไปจนเลือดจะแดงแล้วคุณนายพยายามจะปาดคุณนายป้าออกไปแล้วเรียบร้อย signature ไปไม่รอดนะฮะโอ้โหเอาละฮะกลับมาได้ไหมครับคุณแม่ป้า ใช่ไหมฮะคุณแมปป้าหรือเปล่ารอบนี้ไม่ใช่ครับคุณมาเลนปอนะฮะโอ้คุณมาเลนปอไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะเมื่อกี้กะจะปิดเกมคุณจีเจมไปอย่างง่ายดายนะฮะแล้วยังไงฮะคุณมาเลนปอตอนนี้พยายามหาจังหวะเล่นแล้วแต่ไปที่ขอบสนามอีกทีนึงและคุณจีเจมกด signature รอไปอีกหนึ่งทีแต่ว่าไม่โดนฮะตอนนี้คุณมาเลนปอโดน uppercut ไปหนึ่งทีแล้วยังไงลงมาได้ไหมลงมาได้ไหมได้ไหมแต่ว่าคุณจีเจมกด signature ไปทีรอดักอยู่แต่ว่าปาอาวุธทิ้งไปตอนนี้ขอเปลี่ยนมาเป็นRocket Lance อีกทีนึงฮะแล้วยังไงต่อตอนนี้หาจังหวะเล่นได้ไหมเรียบร้อยฮะแล้วคุณมาเลนปอยังไงฮะโดนคุณจีเจมตอกออกไปไม่รอดนะฮะแต่คุณซิลกลับขึ้นมาได้แต่ก็ยังโดนคุณจอตโตปาดอีกทีแล้วยังไงครับคุณจอตโตตอนนี้โยนอาวุธทิ้งไปแล้วคุณซิลตอนนี้ก็ไม่มีอาวุธเหมือนกันพยายามจะเข้ามาเปลี่ยนอาวุธและเรียบร้อยฮะคุณจอตโตจับหมัดได้แล้วคุณซิลจับRocket Lance ได้แล้วยังกด signature อีกทีแต่ว่าโดนคุณจอตโตจับทุ่มมาแล้วยังไงต่อเรียบร้อย uppercut ไปอีกทีแต่ว่ายังไม่หลุดนะฮะคุณซิลยังกลับมาได้แล้วตอนนี้บอกเลยว่าแดงกันทั้งคู่แล้วยังไงจังหวะเดียวเท่านั้นจังหวะเดียวเท่านั้นใครจะโดนฮะนะปาอาวุธไปอีกทีแล้วยังไงกลับทุ่มเลยแต่ว่ายังทุ่มไม่โดนแล้วยังไงคุณซิลกลับขึ้นมาได้แล้ว signature ไปไม่รอดนะโอ้ซะงั้นนะฮะคุณจอตโตทำไว้ดีนะฮะสุดท้ายโดนเอาน็อกเอาไปก่อนคนแรกนะฮะนี่หาจังหวะเล่นกันใหม่ครับตอนนี้บอกเลยว่าคุณจุยดุยเสียเลือดไปเยอะกว่าตอนนี้ส้มแล้วด้วยยังไงครับยังหาจังหวะไม่ได้แล้วคุณจีเจมพุ่งไปพุ่งมากด signature ไปอีกทียังไม่โดนแล้วคุณจุยดุยแทงไปอีกทีแต่ว่าคุณจีเจมปาอาวุธสวนไปหนึ่งทีแล้วตอนนี้กลายว่าคุณจุยดุยตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นหอกแทนและพยายามหาจังหวะเล่นแต่ว่าคุณจีเจมปาดลงมาหนึ่งทีแล้วยังไงต่อตอนนี้คุณจุยดุยเรียบร้อยฮะพยายามจะปิดเกมเลยไหมฮะเมื่อกี้บอกเลยว่าเมื่อกี้หมุนไปอีกหนึ่งทียังไม่ได้ฮะแต่ว่าคุณจุยดุยกด signature ไปอีกทีแล้วยังไม่โดนบอกเลยว่าคุณจุยดุยตอนนี้เลือดแดงมากแล้วคุณจีเจมจะปิดไปเลยไหมฮะตอนนี้บอกเลยว่าขอแค่ทีเดียวเท่านั้นทีเดียวเท่านั้นแล้วเรียบร้อยฮะไม่รอดนะฮะโอ้เอาละฮะตอนนี้พยายามกด signature ไปทียังไม่โดนคุณมิสกิบอกรอจังหวะอยู่แล้วกด signature มาเสียจังหวะแน่นอนฮะโดยว่าคุณมิสกิสวนไปอีก 2-3 ฮิตแล้วตอนนี้ทำยังไงดีครับหาจังหวะเล่นไม่ได้เลยครับตอนนี้เรียบร้อยขอจิ้มไปอีก2ทีแล้วกลายว่าคุณมิสกิเลือดแดงแล้วแต่ยังปิดคุณมิสกิไม่ได้ฮะโดนคุณมิสกิ uppercut ไปแล้วกด signature ไปทีแต่ไม่โดนฮะ โอ้ยอยู่ดีจะเหมือนจะเป็นหวัดเฉยเลยแล้วยังไงวะเนี่ยเอาละยังไงครับคุณนายตอนนี้พยายามจะหาจังหวะเล่นเรียบร้อยปาดไปหนึ่งทีแล้วตอนนี้กลายว่าคุณเมสกิได้ไหมปาอาวุธลงมาครับตอนนี้คุณเมสกิเรียบร้อยครับกด signature ไปทีแต่ยังไม่โดนแล้วคุณนายเรียบร้อยฮะโดนปาดออกไปไม่รอดนะฮะ